เออขอเมืองอย่างนี้โอ้มีคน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 
เออเมืองเดิมดิ อยู่ไหนอยู่ไหน
สองตัวสองตัว
สองตัว
ไม่มีปืน
โอ้โห
ไม่มีปืนไม่มีปืน
เฮ้ยไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ยของยังไม่เกิดเลยโอ้
เกิดแล้ว
ต่อเราต้องแบ่งกันครับพี่ต่อ
มา โมซินมา
วิ่งลงพี่
ไป
ไอ้โมซินลุย
กล่องนี้มีตัว
ไอ้เป็ด
จัดดิ จัดดิ อ้อมหลังจัดเลย เหลือตัวนึง
ไหนบ้างพี่
สวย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 ทำดิทำดิ
สองตัวพี่ใช่ไหม
ทำดีทำดี ต่อพี่ต่อกับผมทำอะไร
หลุดเลยเมื่อกี้
ทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ยสองคน
สองคนไม่ช่วยเขายิงเลยตอนเนี้ย
ฟาร์ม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 
ปั๊มปั๊มปั๊มอยู่พี่ ปั๊มตั้งแต่เริ่มเลยผมอะ <laughs> ไม่ยิงสักนัดเลย
เมื่อเดียวที่กูตายนี่หว่า ที่บอยหัวร้อนนี่หว่า
เอ้ยใครเจอนั้นแบ่งมึงเด้อ เป็นเน็ตเขียว
อะไรพี่ โอเค
เลือดจดอะดิ
โอ้ข้างบนนี่ไม่มีของเลยเหรอ
ว่าพี่มีโปลิสโปลิสโปลิส เติมได้
มาพี่มามามา
บอยตำรวจเหรอ
ใช่ใช่
มา โปลิสเจอคนได้
ใส่ต่อใส่ต่อ
โอ้เสียงมือเนาะ
เขาเรียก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 
เสียงมือเนาะ
ใช่เขาเรียกเรา มานี่เขาอะมานี่
พี่บอย เอายาแดงไหม
มีอยู่มีอยู่มีอยู่สองอัน
ไปเลย เราขาดแคลนน้ำวิ่งอยู่แล้ว
ไม่รู้มันอยู่ซ้ายหรือขวาวะ แอบกันเงียบอีกแล้วนะ
พี่บอยไม่ชอบนะครับ
เรือนวิ่งไปฟาร์มไหนแล้วก็ไม่รู้
รอบนี้ผมเก็บปืนมั่วๆมาเลย
เห็น เห็นตรงนี้หนึ่ง หน้าโพสหน้าโพส
ไปกันแล้วไป
เพื่อนไปยิงแล้วขึ้นเขียว
ยาเกาะยาเกาะ
ยาเกาะ
อ๋อยักษ์เกาะเหรอ
ไม่เคย เดี๋ยวไปเร็วบอยล้อมแล้ว
อยู่ไหนพี่
มันยิงมาจากข้างหลัง อย่าอย่าเข้าข้างหน้านะเข้าข้างหลังได้ ระวังด้วย เออ
ต่อผีตาม
ใจเย็นใจเย็นดึงพี่ก่อนก็ได้ นั่งเดี๋ยวเออนั่งนั่งมุมนี้ดึง เปิดมุมเปล่าฝั่งนั้นนะฝากเปิดมุมหน้าต่างเปล่า
ไม่เอา
ไม่น่าห้าวเลย
ขึ้นนะ
ขึ้นขึ้น
โอเค
ตายไปดิ
ใจเย็นใจเย็น ตรงนั้นมันโล่ง
เอสทะเลาะกับผีแล้วพี่
น่าจะแถวบ้านนี้แหละตัวหนึ่งบอยไอตัวข้างหน้าพี่อยู่
ไม่ใช่ผีไล่อยู่ผีไล่อยู่
เดี๋ยวอ้อมให้เดี๋ยวอ้อมให้
โน่นโน่นพี่ ที่มีลูกบนหลังคา รถนี้รถนี้
ตกเลยตกตาย
หมดยัง
หมดแล้วพี่หมดแล้ว
ไม่รู้เลือดตกตายเมื่อกี้
ตายแล้วตายแล้ว
อืม ผีบ้า
เอสทะเลาะกับผีอย่างเดียวเลยวันเนี้ย
เกือบนั้นใครยิงวะนะ
โอ้โหจะเก็บของ
อ๋อมันยิงกันเอง
ปัญหาเดียวกัน
เว้ย
ใครเอา forward ปะเนี่ย
ปัญหาเดียวกันพี่
ไปเอา ประมาณไหมครับ
ไม่สนใจเลย
คอมแพคก็มีเนี่ย
เอาดิ
เราอยู่กลางวงได้อยู่
วาย แอล เอ็น ไหมครับ
เอาอะไรนะ
แอล เอช
เอามาดิเอามาดิ
จะเล่นผมจะเล่นฟาร์มาสไงครับ
เอ็นนี่หมวกเคตาย
อ๋ออ๋อทิ้งกระสุนเฉย เฮ้ยฝั่งนู้นขอเรียกมามาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถว่าตายหมดคันวะมาเดี๋ยวครับเอง
เอาเสียปืนกัน
ไปดวนดวน
โอ้สิ้นหญิงเรียกด้วย
อืม นี่ก็บวกเลยครับ ปาน ปานปาน ครับบนเขาชัวร์ มาเยอะด้วย
ลง
ลง
เร็ว
ข้างหน้าข้างหน้าพี่ข้างหน้า
สวย
ตายตาย
โอ้ยหมาหมาตัดจะตายอยู่นี่
เนินหน้าพี่
ตรงนี้เนินนี้เนินนี้พี่เอาปืนยิงหมาไปเลย เนินนี้มีตัว
เฮียโคตรหมา
ตายเนินนี้เนินนี้ล็อกเนินนี้เร็ว
โคตรหมาหมา
ล็อกอยู่ล็อกอยู่พี่
เร็วเร็ว ล็อกพี่หน่อยล็อกพี่หน่อย
เฮียไปไม่ได้แล้วกู
ตาย
สวย
เนินนี้เนินนี้เนินนี้
อยู่หลังหินอยู่หลังหินเร็วดันมา
ได้ได้ได้กำลังดันอยู่
ดันดันพี่ดันดัน
ระเบิดไปกิน
เจ็บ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 
ไม่ไหว
ตายตาย
ขับรถหนีหมา ไอ้เหี้ยหมา
<laughs> เจอผมบอกลงชิดเลยอะ
นี่ไงนี่เก็บไปตรงนี้
เก็บของพี่เก็บของเก็บของ เชิญเก็บเชิญเก็บ
เฮ้ย
อะไรพี่พี่ไม่เข้าใจเหรอปฏิบัติการสายฟ้าแลบอะ
ทำไมวะพี่
โอ้โห ทิ้งทิ้งพี่ไปกับหมาเต็มเลยโอ้โห
<laughs> ซิ่งมา ตอนแรกอะผมจะซิ่งมาทางนี้แล้วเอ๊ะผมว่ารถติดแน่เลยเข้านู่นดีกว่า
เอาสตาร์แน็กไหมพี่ผมมีโคตรเยอะสิบ
อยาก
สามอัน
อยากได้ยาวกว่า
ผมมียาเกาะใครไม่มีเกาะ
เอาเอา
ผมไม่มียาเลยตอนนี้
เกาะเอาไปเอาพี่ยาไปเอานี้ทางนี้ทางนี้ยาอยู่นี่
airdrop ตกไหนวะ เสียงมันใกล้มาก
นี่ยา
airdrop อะ ตกตกข้างบนเหรอ ใช่ปะ airdrop ตกไหน
นี่ตกฝั่งนี้พี่
โอเค
ข้างบนฝั่งนู้น
จะไปดูยา เฮ้ย
ไป
โอ้โหรถน่าจะขึ้นยากว่ะ
ไอเราก็ตกใจ
จอด ผีลืมเลย
คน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 
โน่นคนคนคน
รีบเข้าอย่าเพิ่งยิงรีบเข้าก่อน
แล้ว เอวิ่ง มาทำเกมครับ มี skin ไหมครับเฮ้ยมีโอ้โหไปรออะไรล่ะ
มันไปไหนแล้ววะ
หลัง airdrop พี่หลัง airdrop
อ้อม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 มันรู้มันรู้มันรู้อ้อมอ้อม
รู้เหรอ
เออมันรู้มันรู้มันยังอยู่มันยังอยู่หลัง airdrop
พี่เคาะนะ
เฮ้ยเหมือนในโบสถ์มีพี่
เฮ้ยเฮ้ย เออใช่ใช่ใช่ซอมบี้
ซอมบี้
เห็นผีอ๋อซอมบี้เหรอ
<laughs> เออ เราก็ตกใจหมดเลย อย่ารู้เยอะครับอย่ารู้เยอะ แต่เอากล้อง
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
มีระเบิดปะ
มีระเบิดปะแฟดก็ได้ งั้นเดี๋ยวฆ่าผีหาก่อน
มันยิงอ่ะ
โอเคตัวนี้ว่ะยิงช่วยเพื่อน อยู่แล้วบอสเดินฝั่งนี้แล้ว
มันขึ้นอยู่ฝั่งไหน
ตาย
ติดอยู่นู้น
airdrop ตายครับพี่
ตายไอ้นี่ก็จะให้โดนซอมบี้เฮ้ยช่วยก่อน
กับตาย
กันนะผม
ใครไม่รู้
วิ่งเดินวิ่งวิ่งเดินนี้ละ
หนีแล้วมันหนีเพื่อนแล้วมันหนีเพื่อนแล้ว ดันเลยเข้าวงด้วย เอาอันนั้นมันออกวงนี่หว่า
ระวังเนินหน้านะ
ต่อระวังพี่ต่อระวัง
กำลังติ้น
พี่อยู่คนเดียว
ไล่ไล่
ต้องกลัวน้องรักกำลังไปพี่ชาย
พี่อยู่นี่
วิ่งนี่แล้วพี่ตัวนึงตัวผู้หญิงปะ
ไม่รู้อ่ะเห็นมันวิ่งอ่ะแต่เจซ้ายด้วย
เจอปะ ติ๊กติ๊กติ๊ก
เจ็บแล้วพี่ ตาย
สวย
ใครไม่มียาเปล่าจะแบ่งให้
ที่มียาอะไรอ่ะ
ปลุกส้มไง
แล้วขอขอผมนึง
เอาสองอ่ะ
ผมไม่มีอ่ะดิมีแต่ยาป้า
ไม่ต้องไม่ต้องเข้าดิ
ไปไปออก
ฉีกไปฉีกไป เฮ้ย เข้าเลยเข้าร่วมเลยตอนนี้เราต้องเข้าร่วมแล้ว เชิญเขียวผีไวที่สุด
ตักไม้ตักไม้ตักไม้ โอ้โหขนาดนั้นเหรอพี่
กาก เออกากเลย ยงยาไม่เก็บแล้ว มีเยอะแล้ว รีบไปรีบไปรีบไปเหลือสามตัวเร็วรีบไปให้ไวให้ไว
เก็บหมด
โอ้โหซอมบี้
ช่วยกันช่วยกัน การวิ่ง
มาอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยอ้อมขวาไปก็ได้นะฉีกไปฝั่งเนี้ยหลบหลังต้นไม้ไปเรื่อย
เดอตี้ไหนวะ
มันต้องทำรอบไงน้องมันต้องไว
จริง
ต้องเร่งความเร็วเกม
เวลาเวลาจะตายเราก็ต้องตายให้ไวใช่ไหมพี่
ระเบิดสามลูก ใช่ มาแบบสายฟ้าแลบอะ
แบ่งบ้างก็ได้ <laughs>
แบ่งครับ ตายเราให้หมดเลย
ได้
เดินหน้าระวัง
ต้นไม้อะพี่
ใช่ใช่
เดินมีปะเนี่ย ตายหนึ่งพี่
มิกหนึ่ง
วิ่งตรงนี้วิ่งมาหน้าหน้าเนิน
มันวิ่งสองตัวเลย
เราก็ไม่ถึงสักที
ยิงให้หมด
หน้าหน้าตัวเองนึง นอกวงนอกวงพี่
ตาย
เออ
เมื่อกี้มันตายเพราะระเบิดพี่สองอันอะ
โอ้
อือ
ได้แต่เอสซิสอ่ะ
สองลูกอะ
อือ
ไอ้สามลูกอะ
เราก็วิ่งช้าที่สุดไงไม่ได้ยิง
ห้าคิวเว้ย